มาแล้วนายกรอประเมิน เจ็ด วันหากไม่ดีขึ้น อาจต้องใช้ขั้นเด็ดขาดเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ พบมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลง ต่อมารัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อยับยั้งโรคโควิด สิบเก้า เช่นสั่งปิดสนามมวย สนามม้า ฟิตเนส สถานบันเทิง เป็นการชั่วคราว เพื่อลดการรวมตัวของประชาชนในพื้นที่แออัด และลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อดังกล่าว ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตัดสินใจประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เพื่อสกัดไวรัสโควิด สิบเก้า สาเหตุหลักเนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อยังไม่สามารถลดลงและยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังพบว่าที่ผ่านมายังมีเขตพื้นที่บางที่แอบจัดปาร์ตี้พบปะสังสรรค์และมีสถานบันเทิง บางแห่งยังเปิดให้บริการอยู่ รวมถึงกรณีวัยรุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ไม่สนคำเตือนของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันโควิด สิบเก้า และมีการก่อกวนถึงโรงพยาบาลนครพิงค์ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้นายกต้องตัดสินใจยกมาตรการเข้มข้นขึ้น ทั้งนี้จะมีการประเมินภายในระยะเวลา เจ็ด วัน หากยังไม่เกิดผลลัพธ์ในทางปฏิบัติ ก็อาจจะมีการยกระดับถึงขั้นสูงสุด เป็นการเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง